ก็สวัสดีสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับผม ก็ มาพบกับคลิปนี้เป็นคลิปของวันวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับผม ก็มาดูกันเลยดีกว่าไม่ต้องอ้อมค้อมคลิปจะได้สั้นนะครับผม อ ขอตั้งค่าก่อนนะครับผมสดๆเหมือนเดิม เป็นลีกสำคัญ ครับผมก็วันนี้ก็จะมาเลือก ไม่ต้องนอนแต่หัวค่ำนะอ่าเอาแต่ค่ำๆหน่อยแล้วกันเอาประมาณสัก สองสามทุ่มนะครับ ก็ จะเลือกตัวเดียวตามคอนเซปต์นะครับ ตัวที่ จะกินราคาต่อสูงแรกและสูงเต็มนะครับ ว่าจะมี คู่ไหนบ้างเป็นคู่ที่น่าสนใจ นะครับเล็งตัวไหนก็ จัดเลยนะ ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า อ๋อ เจอแล้วครับผม รอบ สี่ทุ่มเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเบอร์ลี่เจอกับเชลซี มองจากค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วเชลซีไปเยือนนะครับกับความเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูก ก็ ผมมองไปที่ เชลซีนะครับที่ชนะราคาต่อที่หนึ่งลูกแล้วก็ กินราคาสูงแรกและสูงเต็มมองจากค่า ค่าเสมอนะครับก็ น่าจะเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับไม่ต้อง นั่นคิดว่านะครับนะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ อาจ ถ้าช้าก็ราคาอาจจะปรับสูงเต็มอยู่ที่สามนะครับ แต่ถ้าเกิด มองแต่เนิ่นๆก็ได้สองลูกครึ่งควบสามครับ ก็มองค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ อยู่ในเรทเลยนะ อืมแล้วประจวบเหมาะค่าเสมอนี่ก็ ดันสูงขึ้น เล็กน้อยนะครับ ผมก็เลยมองไปที่เชลซีที่ชนะราคาต่อที่หนึ่งลูก แล้วก็ กินราคาสูงแรกและสูงเต็มนะครับ เลือก ก็มาติดตามกันเอานะครับหนึ่งคู่ คู่เดียวเสียวถามต่อเลยครับผม <laughs> ก็ ทั้งหมดเอามีเท่านี้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาฟุตบอล ครั้งหน้าด้วยนะครับก็สุขสันต์วันลอยกระทงล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ